ถ้าคุณได้พบคลิปนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคลิปนี้เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไป ก่อนอื่นขอดูสถานการณ์ความรักของคุณในปัจจุบันนี้ก่อนนะคะ ดูเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณเป็นคนที่ต้องการความมั่นคง ต้องการความชัดเจน เหมือนกับฉันก็อยู่ของฉันได้นะ เป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดขาด เกิดจากประสบการณ์ที่ผ่านมาในอดีตนะคะ ค่อนข้างที่จะพูดตรง แล้วก็มั่นใจในตัวเอง แต่ถึงแม้ว่าจะรู้สึกอย่างนั้นก็ยังแอบมีการรอคอย มันเหมือนมันติดกับดักของความสัมพันธ์อยู่แบบนี้ค่ะ ยังไปไหนไม่ได้ ยังสับสน ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ เพราะว่าในใจก็ยังรู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นความมั่นคงอยู่ มันยังทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้ ก็ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้ แต่ความสัมพันธ์อยู่ดีๆมันก็พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือว่าได้รับข่าวคราว ได้รับการติดต่อ หรือว่ามาหากัน อย่างไม่ทันตั้งตัว ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังเหมือนเป็นไปตามแผนการ เป็นไปตามขั้นตอน โดยที่ตัวคุณเองอาจจะไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวไว้ก่อนก็ได้นะคะ อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ก็ได้นะ งั้นมาดูกันว่าตอนนี้คุณคิดรู้สึกยังไงกับเขานะคะ คุณรู้สึกว่า เอ้ย จริงๆความสัมพันธ์เนี้ยมันดีนะ การที่มีกันและกันเนี่ยมันมีความสุขมากๆเลย บางครั้งอาจจะรู้สึกเหมือนผูกพันเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นเพื่อนกัน บางครั้งมันเหมือนกับ เรียกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันกำลังเข้าร่องเข้ารอย ประติดประต่อความสัมพันธ์มันเหมือนเป็นการเตรียมตัว มันเป็นการวางแผนน่ะ ไอ้เนี่ยมันก็เป็นการรอคอยที่จะได้เจอ รอคอยในการพัฒนา มันแค่รอว่าวันหนึ่งมันจะสำเร็จอะค่ะ อันเนี้ยมันก็ขึ้นมาคล้ายๆกันเลยนะ ตัวคุณเองอะอยู่ได้ด้วยความหวัง ถึงแม้ว่าจะมีระยะทางความห่างไกลอะ แต่การที่เรามีความหวังอยู่เสมอเนี่ย คือดีมาก แล้วคุณก็มีพลังงานดีๆในการที่จะส่งต่อความรู้สึกดีๆ หรือว่าเป็นคำทักทายเล็กๆน้อยๆเป็นกำลังใจนะคะ บางทีอะความสัมพันธ์เนี้ยมันเคยอาจจะมีความรู้สึกว่ามันแยกหันหลังให้กัน หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เคยทะเลาะกัน หรือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือหมายถึงอาจจะมีความสัมพันธ์ที่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะ คุณก็รู้สึกเหมือนกับเฮ้ยคุณเคยผ่านความเจ็บปวดเหล่านั้นมาแล้วอะคุณได้ก้าวข้ามผ่านเรื่องราวต่างๆ หรือคุณและเขาอาจจะเคยเลิกกัน หรือตัวคุณเองหรือตัวเขาเองอาจจะเคยผ่านชีวิตครอบครัวหรือชีวิตความรักที่มันไม่ดีอะจนมันเกิดเป็นความเจ็บปวดเหมือนตายแล้วฟื้นอะความสัมพันธ์มันกลับมา มันตอนนี้การที่คุณมีเขาเนี่ยมันเหมือนมันได้ตื่นรู้ได้เรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมา หมายรวมถึงว่าเป็นคู่ที่ถูกกำหนดมา มันเป็น destiny อะค่ะ มันเป็นพรหมลิขิตด้วยนะ แมวไม่ทำงานนะคะ <laughs> งั้นมาตามนี้นะ มาดูไพ่กัน และทีนี้มาดูกันว่าแล้วเขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ดูพี่หมีแล้วกันเนาะ เขารู้สึกว่า ถึงแม้ว่าเขาจะงานยุ่งงานหนักถึงแม้ว่าเขาจะแบบต้องบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างอะแต่เขาจะพยายามบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นเขาจะพยายามใส่ใจกับคุณมากขึ้นนะคะเขากำลังระวังตัวเขากลัวว่าคุณจะเหวี่ยงเขากลัวคุณจะวีนคุณจะเอาแต่ใจประมาณเนี้ยเขารู้สึกว่าการที่ทำให้คุณมีความสุขอะคือความสงบคือความที่ทำให้เขาไม่ต้องมาหงุดหงิดใจอะ ค่อนข้างดีนะถึงแม้ว่าจะมีระยะทางความห่างไกลถึงแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับ ตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่ให้เวลาเป็นตัวให้คำตอบเหมือนกับอะไรที่ไม่ดีอ่ะเขาพร้อมที่จะทิ้งมันไปเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่อะค่ะเหมือนไปตายเอาดาบหน้ามีการวางแผนที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะเพราะฉะนั้น การที่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่กระตือรือร้นเป็นคนที่คอยเป็นกำลังใจให้อ่ะอันเนี้ยดีมากๆเลยนะคะงั้นมาดูกันว่าเขาจะทำยังไงต่อไป เขามีเป้าหมาย ความท้าทายของเขาคือเขาอยากจะจัดการทุกอย่างไม่ว่าจะในเรื่องงานความรักความสัมพันธ์ทิ้งในสิ่งที่มันเคยรักหรือเคยไม่ดีหรือว่าสิ่งที่เขาเคยมีหรือความห่างไกลอ่ะเขากำลังคิดว่าเขาจะทำตามใจตัวเองแล้วไม่สนใจอะไรต่างๆนานาแล้วจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องอะไรที่มันเป็นปัญหาเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้เวลากับเรื่องราวต่างๆมามากเกินไปแล้วมันเหนื่อยมากแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะทุ่มเทและทำเพื่อความสุขอะค่ะอะไรที่เคยทุกข์ใจอะเขาจะปล่อยมันทิ้งไปทีนี้มาดูว่าคุณควรจะทำยังไงคุณควรจะพยายามหาทางสายกลางพยายามที่จะปรับตัวเข้าหากันแล้วยังไงคุณและเขาก็เป็นคู่แท้กันนะคะยังไงโอเอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้นะจงมีความฝันความหวังและพยายามต่อไปสู้ๆค่ะสวัสดีค่ะ อะไรไปไหนเราอะจะไปไหน หืม โน่ทำอะไรครับ ฮะ ชิโน่ทำอะไร ขึ้นมาอยู่อะไรตรงนี้ ฮะ ขึ้นมาอยู่อะไรตรงนี้ ปกติโน่นอนตรงนี้เหรอครับ หืม ปกติโน่ไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่ แล้ววันนี้โน่มาอยู่อะไรตรงนี้ หืม ฮะ มันใช่เหรอ ที่โน่มาอยู่ตรงเนี้ย มันใช่ไหม ใช่ไหมครับ งั้นแม่พี่หนูดีไปนะ ไป พี่หนูดี ขึ้นบ้านไหมคะ ขึ้นบ้านไหมลูก หืม ต้องเล่เลย ไม่ต้องเห็นหันไปมองเขา หืม หนักนะเนี่ย หืม หืม อีกหนึ่ง อีกหนึ่งให้มันรู้ตัว รู้ตัวใช่ไหมออมสิน อะไร จะแก้ตัวว่ายังไง จินจะแก้ตัวว่ายังไง มีอะไรจะสารภาพ หันไปมองพี่หนูดีอีกแล้ว หืม หืม จะร้องก็ร้องจะหาวก็หาวหนูต้องเลือก หืม อะไร มา มาเร็ว มา มา มาเร็ว บ่นอะไร หืม บ่นอะไรครับ หืม ไปอยู่กับพี่โน่ ไป แสบ เข้าห้องนี้เปล่า ไป มา มาเร็ว มา